ได้ทำทุกขั้นตอนแน่นอนค่ะ <laughs> ทำแล้ว
ถ้าเราอยากได้กรอบเราก็ เราก็ อันนี้เราเอาเตาก่อน จาก คือมันจะ กันเยอะกัน หาได้ยากมันไม่มีตลาดที่คนพลุกพล่านอย่างนี้ เนี่ย
อุ้ยดีใจจังเลยอ่ะ
ถ้าไฟอ่อน
นี่แหละอร่อยสวยมากสวยมากๆเลย
สวยๆมันก็จะสวย แต่แล้วนะ
อืมพี่ดูอยู่อันนึงอะไรนะถังทองอะไรในในแม่ปุ่ม
อืม
ต้องไปตั้งแต่ตีสองตีสามในตัวเมืองลพบุรีอะค่ะ
ไฟร้อนแต่ตี มันจะหวานไม่มากมันจะหวาน เพราะว่ามันจะไม่หวานปี๊ดเหมือนกับครีมขนมเบื้อง
ต้องแช่ฟรีซค่ะแต่ถ้า เวลาเราไปขายตลาดอะ
สวยมากเลยครีม
เราเราเราก็ต้องเอาถังน้ำแข็งไปด้วยต้องมีถังน้ำแข็งไปด้วย ค่ะเพราะว่า
เพื่อแช่อันนี้ไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพื่อแช่อันนี้ไว้
มันก็จะช่วยให้มันอยู่ได้นาน
เพราะว่ามัน
ใหญ่ไหมถังตัวเองมีอ่ะน่าเหรอน่าเหรอ
อะไรคะ
ถังที่เอาไปตลาดอ่ะ
ใช่
ใช่ค่ะเอาอันนั้นแหละ
อืม
เพราะว่า หยิบอันนี้กระจาบขึ้นมาเหมือนหนูไปทำที่วิไลอ่ะน้องๆเห็นก็อุ้ยพี่หนูขอทำมั่งพอหยิบอุ้ยพี่ไม่ได้เลย ต้องจับมือค่ะ
มันเป็นขนมที่แบบง่ายแบบนี้ง่ายดี
มันง่าย มันง่ายไหมก็ มันก็ไม่ได้ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากเกินต้องฝึกเอามันก็จะได้ของเรา
ง่าย นี่มันเป็นเพราะอะไร
แต่แบบว่าไม่มีไอ้นี่ก็เนี่ยพี่ไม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 ่เปลี่ยนช่องอ่ะ เหมือนพี่ทำอ่ะ
อ๋ออันนั้นเราตัดช่องไว้
ใช่
ทำเป็นเนยกรอบไง มันก็เลยเป็นช่อง
เนยกรอบอร่อยนะ
อร่อย
เอามาวนแบบนี้ได้ไหม
ดาวก็ไปดูในส่วน
ได้ แต่อันนี้มันตัดมันกรีดไม่ได้เฉยเพราะเราไม่มีช่องให้มันกรีด
ได้เหรอ ก็แบบแผ่นใหญ่ๆขึ้นมาเลยไม่ได้เหรอหรือวนแบบนี้ได้ไหม
อ๋อเนยกรอบเขา ใช้การขูดเอาเอาเคียงขูดไปขูดมาเอง ได้กระทะไว้แล้วก็ขูดขูดให้ผิวมันสุกไปเรื่อยๆเหมือนกับละเลงอยู่ข้างบนน่ะ พอมันสุกเสร็จแล้วก็ใส่เนย
เสียงกระจาเลยสะอาด เป็นเพราะอะไร
อยู่บ้านติดใช่ไหมล่ะ
ติดสิ
ก็เป็นเพราะเขาทำมานานอยู่พอสมควร
ติดแล้วก็อะไรเปล่าแล้วมันจะมีแก้วอ่ะจุ่มน้ำอ่ะ
อืม
ช่วยได้ไหมหรือว่าไม่เกี่ยว
ช่วยอ่ะแล้วก็
ไปกันสอง
ทำแค่เท่าที่เราทำได้ ตามธรรมชาติก็คือทำแค่พอเราทำไหวพอถ้าฝืนธรรมชาติมากเราก็ไม่ไหว เอาแค่พออยู่พอกินพอมี พอใช้พอแล้ว
อืมอืมจะได้
นี่แหละความอร่อยมันอยู่ตรงที่เรา ผัดต่อเนี่ยพอเนาะ มันมีเชื้อความอร่อยอยู่
ที่คีบไปเลยเจ๊แล้วก็
ปกติก็ใช้มือจับเอา
ใช่แต่จะล้างมือทุกครั้งไม่ใช่ว่าแบบโม้นะ ต้องล้างมือ
แต่เดี๋ยวให้พี่ดาวเขาฝึก
แต่ถ้าไปทำจริงๆเราก็ต้องหาปลอกคงปลอกแขนใส่
ปอกแขนแล้วก็พัดลมระบายความร้อนนะ
แล้วก็ต้องมีพัดลมระบายความร้อนเพราะว่ามันอยู่หน้าเตาความร้อนมันก็ขึ้นมาใส่เรา
มันอยู่ได้ไม่นาน
ทำนี้ทำนี้ทำกลางคืน
จริงๆ
นี่ทำกลางคืน
อืม
โอ้ยพอรู้แล้วทำไมมันร้อนอ่า อ่าค่อยๆออกไป
เนี่ยมันติดอ่ะ
พี่ก็ไม่ต้องกดแรงขนาดนั้นก็ได้เราฝึกใหม่ เราไม่ต้องแบบลงน้ำหนักมือแรงมาก
มันแหว่งอ่ะ
วนช้าไปเปล่า ช้าไปหน่อยหนึ่ง
ไม่เป็นไรเราฝึกหยอดไปก่อนเดี๋ยวเราทำสวยเดี๋ยวเราก็
อ่าฝึกไปก่อนไม่เป็นไร
มันแหว่งอ่ะทำไมถึงแหว่งวะ
ค่อยใส่ เอาเริ่มใหม่เลยค่ะ อ่านั่นแหละเนี่ยก็จะได้แล้ว
ไหนตื่นเต้นอ่ะเดี๋ยวเพิ่ง
นี่ก็ฝึกเนี่ยละเลงไปก่อน พอแล้วสองสามรอบก็พอแล้ว ไม่ต้องเยอะ อืม
ไม่สวยเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่เดี๋ยวให้พี่ดาวเขาฝึก
แต่ถ้าไปทำจริงๆเราก็ต้องหาปลอกคงปลอกแขนใส่
ปอกแขนแล้วก็พัดลมระบายความร้อนนะ
แล้วก็ต้องมีพัดลมระบายความร้อนเพราะว่ามันอยู่หน้าเตาความร้อนมันก็ขึ้นมาใส่เรา
มันอยู่ได้ไม่นาน
ทำนี้ทำนี้ทำกลางคืน
จริงๆ
นี่ทำกลางคืน
อืม
โอ้ยพอรู้แล้วทำไมมันร้อนอ่า อ่าค่อยๆออกไป
เนี่ยมันติดอ่ะ
พี่ก็ไม่ต้องกดแรงขนาดนั้นก็ได้เราฝึกใหม่ เราไม่ต้องแบบลงน้ำหนักมือแรงมาก
มันแหว่งอ่ะ
วนช้าไปเปล่า ช้าไปหน่อยหนึ่ง
ไม่เป็นไรเราฝึกหยอดไปก่อนเดี๋ยวเราทำสวย
อ่าฝึกไปก่อนไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราก็ค่อยใส่
มันแหว่งอ่ะทำไมถึงแหว่งวะ
เอาเริ่มใหม่เลยค่ะ อ่านั่นแหละเนี่ยก็จะได้แล้ว
ไหนตื่นเต้นอ่ะเดี๋ยวเพิ่ง
นี่ก็ฝึกเนี่ยละเลงไปก่อน พอแล้วสองสามรอบก็พอแล้ว ไม่ต้องเยอะ อืม
ไม่สวยเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ